ชีวิตและภูมิหลังของหลวงปู่โต หลวงปู่โต พรหมรังสี หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์ โต พรหมรังสี เป็นพระเถระผู้ใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ สี่ ถึง ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ที่บ้านไก่จน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่อโต เป็นบุตรของนางเกสร ส่วนบิดาสันนิษฐานว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง แต่ด้วยเหตุทางสังคม ท่านจึงเติบโตมาในฐานะชาวบ้านธรรมดา เมื่ออายุครบ สิบสอง ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร และต่อมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระธรรมเจดีย์สุขไก่เถื่อน แห่งวัดราชสิทธาราม บางขุนพรหม เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ร่ำเรียนพระปริยัติธรรม วิปัสสนากรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆ จนเชี่ยวชาญ เป็นที่เคารพทั้งในหมู่พระสงฆ์และราษฎร พระเถระผู้มีเมตตาและปฏิปทา หลวงปู่โตมีวัดปฏิบัติอันงดงาม มักสอนญาติโยมให้ยึดเมตตาและสติปัญญาเป็นหลัก ท่านยังเป็นพระนักพัฒนา ช่วยสร้างวัดวาอาราม และเป็นผู้ริเริ่มการแต่ง คาถาชินบัญชร อันเป็นที่นิยมแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน ตำนานผีแม่นาคพระโขนง และการอัญเชิญหลวงปู่โต เรื่องราวแม่นาคพระโขนง เป็นตำนานพื้นบ้านเลื่องชื่อ กล่าวถึงหญิงสาวชื่อนาคแห่งพระโขนง ที่เสียชีวิตขณะคลอดบุตร แต่ด้วยความรักและอาลัยในสามี ชื่อมาก วิญญาณนางจึงยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน เกิดเหตุการณ์หลอนและทำให้ชาวบ้านในละแวกพระโขนงต่างหวาดกลัว เล่ากันว่าเมื่อความเดือดร้อนลุกลามจนถึงขั้นไม่มีใครกล้าอยู่บ้านใกล้ๆ ชาวบ้านและเจ้าอาวาสในเขตนั้น จึงพากันไปนิมนต์หลวงปู่โต ซึ่งในเวลานั้นเป็นพระเกจิผู้ทรงศีลและอาคม มีชื่อเสียงทั้งด้านธรรมะและการปราบภูตผีให้มาช่วยระงับเหตุ การปรากฏตัวของหลวงปู่โต เมื่อหลวงปู่โตมาถึงวัดมหาบุตร ซึ่งในปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งศาลแม่นาค ท่านได้ทำการเจริญพระพุทธมนต์ สวดคาถาชินบัญชร และใช้เมตตาธรรมเป็นเครื่องปราบ มิใช่ใช้อาคมเพียงเพื่อข่มขู่ แต่เพื่อโปรดให้วิญญาณแม่นาคคลายความทุกข์ ตำนานบางสายเล่าว่า หลวงปู่โตใช้พุทธคุณและเมตตาธรรม ทำให้นางนาคสงบลงและยินยอมไปสู่สุคติ โดยนำกะโหลกศีรษะของแม่นาคมาประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์ที่วัดมหาบุตร เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวบ้านไม่ให้หวาดกลัว เรื่องราวนี้เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา บันทึกประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการไม่ได้ระบุชัดเจนว่า หลวงปู่โตมีส่วนโดยตรงกับแม่นาคพระโขนง แต่ชาวบ้านและความเชื่อท้องถิ่น ต่างยกย่องท่านว่าเป็นพระเกจิที่ช่วยปราบผีด้วยเมตตาธรรม ทำให้เรื่องเล่านี้ยังคงอยู่คู่กับชื่อเสียงของหลวงปู่โตมาจนถึงปัจจุบัน
ลำดับชีวิตแบบเรียงเวลา บรรยายละเอียดและอ้างอิงตามหลักฐาน พศ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ชาตะ วัยเยาว์ เกิดวันพฤหัสบดี เดือน ห้า ขึ้น สิบสอง ค่ำปีวอก สิบเจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ที่บ้านไก่จ้น อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มารดาเป็นชาวเมืองเหนือที่ลงมาทำมาหากินแถบภาคกลาง ส่วนเรื่องบิดามีเพียงคำเล่าลือต่างฉบับ บางฉบับว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด จึงถือเป็นข้อสันนิษฐานทางตำนานมากกว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ พศ สองพันสามร้อยสี่สิบ บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อถึงวัยสมควร บรรพชาเป็นสามเณร อายุราว สิบสอง ปี เริ่มศึกษาพระปริยัติและวัดปฏิบัติอย่างจริงจัง จนเป็นที่เมตตาในราชสำนักปลายรัชกาลที่หนึ่ง พศ สองพันสามร้อยห้าสิบ อุปสมบทเป็นนาคหลวง ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงโปรดเกล้าให้อุปสมบทเป็นนาคหลวงที่วัดพระแก้ว มีสมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุขญาณสังวร เป็นพระอุปชา ได้ฉายา พรหมรัมสี จากนั้นผู้คนเรียกท่านติดปากว่า พระมหาโต รัชกาลที่สองถึงสาม ปฏิปทา สมถะ เมตตา และการธุดงค์สร้างปูชนียวัตถุ ท่านตั้งใจปฏิบัติอย่างเรียบง่าย ไม่ยึดติดยศศักดิ์ ในรัชกาลที่สามถึงกับปฏิเสธการตั้งพระราชาคณะ จึงยังคงเป็นพระมหาโตตลอดรัชกาลนั้น ออกธุดงค์และทำพุทธศาสนสถานขนาดใหญ่หลายแห่ง เช่น พระพุทธไสยญาติ วัดสตือ อยุธยา หลวงพ่อโต วัดชัยโยวรวิหาร อ่างทอง ปรากฏเป็นหลักฐานว่า ที่ใดที่ท่านไปเผยแผ่ศรัทธาชาวบ้านเข้มแข็งพอ จะร่วมแรงร่วมใจสร้างพระพุทธรูปหรือปูชนียสถานขนาดใหญ่ได้เสมอ สะท้อนบารมีทางธรรมของท่าน พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นเป็นพระราชาคณะ พระธรรมกิติ และเจ้าอาวาสวัดระฆัง รัชกาลที่สี่ โปรดปรานท่านมาก ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง โปรดเกล้าให้ตั้งสมณศักดิ์ครั้งแรก เป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ และแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตาราม ขณะนั้นท่านอายุ หกสิบห้า ปี พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เลื่อนเป็นพระเทพปกรวี ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ที่พระเทพปกวี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ด สถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี โปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นหิรัญญบัตรในราชทินนาม สมเด็จพระพุทธาจารย์ ตั้งแต่บัดนั้น ชาวบ้านจึงเรียกติดปากว่า สมเด็จโต หรือหลวงพ่อโตวัดระฆัง พศ สองพันสี่ร้อยสิบ เป็นต้นมา ปัจฉิมวัย และหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร ราวปี สองพันสี่ร้อยสิบ ท่านเป็นประธานเริ่มสร้างพระยืนหลวงพ่อโต พระศรีอริยเมตไตร สูงราว สามสิบสอง เมตร ที่วัดอินทรวิหาร หรือวัดบางขุนพรหมในเดิม ก่อสร้างยืดเยื้อยาวนาน ก่อนแล้วเสร็จหลังท่านมรณภาพหลายสิบปี แล้วเสร็จในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยสืบงานต่อในรัชกาลที่เจ็ด พศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า มรณภาพวันเสาร์ แรมสองค่ำเดือนแปด ปีวอก ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบสอง สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี พรรษา หกสิบสี่ และครองวัดระฆังโคสิตารามยาวนาน ราว ยี่สิบ ปี นางกล่าว หมายเหตุเชิงประวัติศาสตร์ที่ควรรู้ เชื้อสายฝ่ายบิดา แหล่งข้อมูลเก่าหลายฉบับ เล่าข้อสันนิษฐานต่างกัน บางฉบับโยงเป็นเชื้อพระวงศ์ แต่ไม่มีหลักฐานชั้นต้นยืนยันแน่ชัด นักประวัติศาสตร์จึงถือเป็นคำบอกเล่ามากกว่าข้อเท็จจริงแน่นอน คาถาชินบัญชร คนไทยจำนวนมาก เชื่อมโยงบทสวดนี้กับสมเด็จโต แต่เชิงวิชาการมีความเห็นว่า ต้นเค้าของคาถามีมาแต่โบราณ ทางลังกา ล้านนา ก่อนสมัยท่าน และน่าจะได้รับการปรับปรุง หรือเผยแพร่จนแพร่หลายในยุครัตนโกสินทร์ ไม่ใช่งานประพันธ์ที่แต่งขึ้นใหม่ โดยท่านแต่เพียงผู้เดียว มีทั้งบทความวิชาการและบทความประวัติศาสตร์ร่วมสมัยที่อธิบายประเด็นนี้ พระพุทธรูปหรือปูชนียวัตถุที่เกี่ยวข้อง นอกจากวัดระฆัง โครงการสำคัญที่เชื่อมโยงกับท่าน ได้แก่ พระไสยญาติวัดสตือ อยุธยา หลวงพ่อโต วัดชัยโยวรวิหาร อ่างทอง และหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร กทม อันสะท้อนศรัทธาชุมชนยุคนั้น
การสร้างพระพุทธรูปและปูชนียวัตถุ หลวงพ่อโตเป็นผู้นำและเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านในการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่หลายองค์ เช่น พระพุทธไสยญาติ วัดสตือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์พระนอนขนาดใหญ่ หลวงพ่อโตวัดชัยโยวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง พระพุทธรูปใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากในลุ่มน้ำเจ้าพระยา พระศรีอริยเมตไตร หลวงพ่อโตยืนวัดอินทรวิหารกรุงเทพ สูงกว่า สามสิบ เมตร แม้ยังสร้างไม่เสร็จในสมัยท่าน แต่เป็นโครงการที่ท่านริเริ่ม และเป็นสัญลักษณ์มาจนถึงปัจจุบัน วัดระฆังโฆสิตาราม ในฐานะเจ้าอาวาส ท่านบูรณะและพัฒนาวัดระฆังให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนา มีการสอนพระปริยัติธรรม และเผยแผ่พระธรรมแก่ประชาชน สอง คำสอนและแนวทางปฏิบัติ เมตตาธรรม ท่านเน้นสอนให้ใช้เมตตาธรรมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าฆราวาสหรือพระสงฆ์ ธรรมะที่ทำให้ใจสงบ คือสิ่งที่ท่านถือเป็นแก่นสำคัญ ความเรียบง่ายและไม่ยึดติดยศศักดิ์ หลายครั้งที่พระมหากษัตริย์โปรดเกล้าจะสถาปนาสมณศักดิ์สูงสูง แต่ท่านปฏิเสธ จนกระทั่งถึงรัชกาลที่สี่ จึงได้รับแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ท่านจึงเป็นที่นับถือในความถ่อมตน คาถาชินบัญชร แม้แหล่งข้อมูลเชิงวิชาการบางสายจะเห็นว่าเป็นบทสวดที่มีมาตั้งแต่โบราณ แต่หลวงพ่อโตได้ปรับปรุงและเผยแผ่จนเป็นที่นิยมแพร่หลายอย่างยิ่งในสังคมไทย เชื่อว่าช่วยป้องกันภัย คุ้มครอง และส่งเสริมความเจริญ ปริศนาธรรมผ่านคำพูดและการกระทำ หลายตำนานเล่าว่าท่านมักใช้วิธีสอนแบบอุปมาหรือเล่นคำ เช่น การเทศโดยใช้ถ้อยคำประชดประชันให้ชาวบ้านคิดตามเอง ทำให้คนทั่วไปซาบซึ้งและเข้าใจง่าย สาม อิทธิพลต่อสังคมไทย พระเกจิผู้เป็นที่เคารพสูงสุดองค์หนึ่ง
สมเด็จโตเป็นพระมหาเถระที่มีบารมีสูงในสายตาประชาชนและราชสำนัก ทำให้ชื่อเสียงของท่านแผ่ไกลจนถึงปัจจุบัน แม้จะมรณภาพไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แต่ประชาชนยังคงเคารพบูชา โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านเป็นผู้สร้าง ถือเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง ตำนานและเรื่องเล่าพื้นบ้าน นอกจากเหตุการณ์จริงทางประวัติศาสตร์ ยังมีเรื่องเล่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับท่าน เช่น ตำนานการปราบผีแม่นาคพระโขนง หรือการใช้ปาฏิหาริย์ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เรื่องเหล่านี้สะท้อนให้เห็นความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อท่าน แบบอย่างของพระสงฆ์ไทย หลวงพ่อโตเป็นภาพลักษณ์ของพระที่มีเมตตา สงบเสงี่ยม ไม่ถือตัว และใช้ธรรมะเป็นหลักสำคัญในการแก้ปัญหา ไม่ใช้เพียงอาคมหรือไสยศาสตร์ ดังนั้น สมเด็จโต พรหมรังสี ไม่เพียงเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีเกียรติยศสูงสุดในสมัยรัตนโกสินทร์ แต่ยังเป็นพระนักเมตตา นักสร้าง นักสอน ผู้ทิ้งมรดกทั้งรูปธรรม เช่น พระพุทธรูป วัดวา พระสมเด็จ และนามธรรม คือคำสอน เมตตาธรรมให้กับพระพุทธศาสนาไทย
เทศปริศนา การโปรดผีแม่นาคพระโขนง หนึ่ง ศิลปะแห่งเทศปริศนาของหลวงพ่อโต สมเด็จโตขึ้นชื่อว่าเป็นพระนักเทศที่ไม่เหมือนใคร ท่านมักใช้ถ้อยคำง่ายๆ ปนขำขัน แฝงคติธรรมลึกซึ้ง เพื่อให้ชาวบ้านคิดตามได้เอง เช่น เรื่องเรือเก่า มีครั้งหนึ่ง ท่านขึ้นเทศบนเรือที่มีผู้คนเต็มลำ เมื่อเรือโยกไปมา ท่านกล่าวเพียงว่า เออ เรือเก่านี่ก็เหมือนร่างกายเรานั่นแหละ ถึงจะโยกคลอน แต่ก็ยังพาไปถึงฝั่งได้ ชาวบ้านฟังแล้วหัวเราะ แต่ก็เข้าใจว่าร่างกายแม้ชราโรยรา แต่หากใจตั้งมั่นในธรรม ก็ยังพาชีวิตให้ถึงฝั่งพระนิพพานได้ เรื่องศีลห้า อีกครั้งหนึ่ง มีคนถามท่านตรงๆว่า ศีลห้ามีประโยชน์อะไร ท่านตอบสั้นๆว่า ศีลห้าเหมือนกุญแจบ้าน ถ้าไม่ล็อกก็มีโจรมาลักของง่ายๆ แปลได้ว่าถ้าไม่รักษาศีล ใจก็เป็นช่องโหว่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำ การเทศแบบปริศนาธรรมนี้ทำให้ทั้งพระและฆราวาสรักใคร่ศรัทธา เพราะฟังเข้าใจง่ายไม่ต้องใช้ศัพท์บาลีลึกซึ้งแต่ตรงใจคนบ้านๆ สอง การโปรดผีแม่นาคพระโขนง ตำนานแม่นาคพระโขนงมีหลายสำนวน แต่ที่ชาวบ้านเล่ากันจนถึงปัจจุบัน มักโยงกับหลวงพ่อโตเป็นผู้โปรดวิญญาณ เหตุการณ์ตามตำนาน หลังนางนาคสิ้นชีวิตขณะคลอดบุตร วิญญาณยังผูกพันสามีคือพี่มากจึงออกมาอาละวาด ชาวพระโขนงหวาดกลัวกันทั่ว ชาวบ้านจึงนิมนต์สมเด็จโตมาช่วย เพราะท่านมีเมตตาธรรมและอาคมสูง เมื่อท่านไปถึงวัดมหาบุตร บริเวณที่เชื่อว่าวิญญาณนาคสถิตอยู่ ท่านได้เจริญพระพุทธมนต์และคาถาชินบัญชร เพื่อแผ่เมตตา วิธีการโปรด ตำนานเล่าว่าท่านมิได้ใช้อาคมข่มขู่ แต่ใช้ธรรมะเป็นเครื่องโปรด ท่านกล่าวกับวิญญาณนางนาคว่า ความรักเป็นของดี แต่ถ้ายึดติดก็กลายเป็นเครื่องพันธนาการ ให้เจ้าวางเสียแล้วไปสู่สุคติ พร้อมกับสวดพระคาถาอัญเชิญ และเจริญเมตตาภาวนา บทสรุป นางนาคสงบลง ยอมละวางความยึดติด และไปสู่ภพภูมิที่สงบ บางตำนานเสริมว่ากะโหลกศีรษะของแม่นาคถูกนำไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวไม่ให้วิญญาณกลับมาอาละวาดอีก ต่อมาชาวบ้านจึงสร้างศาลแม่นาคพระโขนงที่วัดมหาบุตร เพื่อเป็นที่เคารพบูชา สาม ความหมายที่ซ่อนอยู่ เรื่องนี้แม้ไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ แต่สะท้อนภาพลักษณ์ของหลวงพ่อโตว่า ท่านเป็นพระผู้มีเมตตา ใช้ธรรมะเป็นหลัก ไม่เน้นการปราบด้วยความรุนแรง การโปรดแม่นาคจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการชนะกิเลสด้วยเมตตา ตอกย้ำความศรัทธาของประชาชนว่า ท่านเป็นพระเถระผู้คุ้มครองผู้คนทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ
พระสมเด็จวัดระฆัง จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง หนึ่ง จุดกำเนิดพระสมเด็จวัดระฆัง หนึ่งในผลงานที่ทำให้สมเด็จโตได้รับการจดจำมากที่สุด คือการสร้างพระสมเด็จขึ้นที่วัดระฆังโฆสิตาราม ท่านตั้งใจสร้างพระเครื่องขึ้น เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ ให้ชาวบ้านผู้ศรัทธาได้พกพาไว้ระลึกถึงพระรัตนตรัย มีบันทึกเล่าว่าท่านได้จัดพิมพ์พระสมเด็จไว้ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ อันเป็นเลขเชิงสัญลักษณ์ของพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน สอง พุทธคุณและความศรัทธา พระสมเด็จวัดระฆังได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องด้วยเหตุผลสำคัญดังนี้ เมตตามหานิยม เชื่อกันว่าใครมีไว้ติดตัวจะมีคนรักใคร่ เมตตา คุ้มครองป้องกันภัย มีเรื่องเล่ามากมายถึงผู้ที่แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย เสริมบารมี ผู้ครอบครองมักประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นที่นับหน้าถือตา เป็นที่ศรัทธาของชนทุกชั้น ตั้งแต่ชาวบ้านธรรมดาจนถึงเจ้านายชั้นสูง สาม เนื้อหาและพิมพ์นิยม พระสมเด็จมีเอกลักษณ์คือ พระพุทธรูปประทับนั่งบนฐานสามชั้น เรียกว่า ฐานสามหรือฐานหมอน พิมพ์นิยมที่สำคัญเช่น พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม วัสดุทำจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ เช่น ปูนเปลือกหอยผสมผงวิเศษ ดินสอพอง เกสรดอกไม้ น้ำอบ และบางตำราว่ามีผงอิทธิเจ ผงตะพมมัง ผงมหาราช และผงตรีนิสิงเหที่ท่านลบผสมลงไปด้วย สี่. เกร็ดตำนานที่เล่าสืบกันมา เล่ากันว่าในการสร้างพระสมเด็จแต่ละครั้ง ท่านมักสวดมนต์ภาวนาทำพิธีกรรมด้วยตนเอง และนำพระไปบรรจุไว้ตามเจดีย์หรือแจกจ่ายแก่ผู้ศรัทธา บางสำนวนเล่าว่า ท่านทำการปลุกเสกตลอดชีวิต กล่าวคือ สวดมนต์เจริญคาถาอยู่เรื่อยๆทำให้พระสมเด็จแต่ละองค์มีพุทธคุณสืบต่อยาวนาน อีกเกร็ดหนึ่งที่นิยมเล่าคือ ครั้งหนึ่ง ท่านโยนพระสมเด็จลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกล่าวว่า ถ้าแท้จริงเป็นพระสมเด็จขอให้ลอยน้ำ พระเครื่องที่แท้ลอยขึ้นเหนือน้ำ ในขณะที่ของปลอมจมลง ห้า พระสมเด็จในปัจจุบัน ปัจจุบันพระสมเด็จวัดระฆังเป็นที่ต้องการของนักสะสมและผู้ศรัทธาอย่างสูง บางองค์มีมูลค่าหลายสิบล้านบาท นอกจากมูลค่าแล้วยังถือเป็นมรดกทางศาสนาและศรัทธาของไทย แม้เวลาจะผ่านมากว่าร้อยปี แต่ชื่อเสียงและความศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จยังคงอยู่ พระสมเด็จวัดระฆังจึงไม่ใช่เพียง พระเครื่อง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาที่สมเด็จโต ได้ฝากไว้ให้ชนรุ่นหลัง เป็นสะพานเชื่อมระหว่างพุทธธรรมกับจิตใจของพุทธศาสนิกชน
ศิษยานุศิษย์และผู้สืบสายธรรม หนึ่ง. พระเถระผู้ใกล้ชิด แม้เอกสารทางประวัติศาสตร์จะไม่ได้บันทึกชัดเจนถึงศิษย์โดยตรงของสมเด็จโต แต่จากคำเล่าของชาวบ้านและตำราพระเครื่อง พบว่ามีพระเถระหลายรูปที่อยู่ใกล้ชิดและได้รับอิทธิพลจากท่าน เช่น สมเด็จพระวันรัตแดงวัดระฆัง เป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่ช่วยงานที่วัดระฆังในช่วงปลายชีวิตสมเด็จโต และมีส่วนในการดูแลสืบต่อวัดหลังจากท่านมรณภาพ หลวงปู่รำ วัดกลางจังหวัดปทุมธานี มีบันทึกว่าท่านได้รับการถ่ายทอดการทำผงวิเศษจากสมเด็จโต และเป็นหนึ่งในพระเกจิที่สืบสายวิชาพระเครื่อง พระเกจิสายอยุธยาอ่างทอง เนื่องจากสมเด็จโตไปสร้างพระใหญ่และปูชนียสถานหลายแห่งในอยุธยาและอ่างทอง พระท้องถิ่นในพื้นที่เหล่านั้นจึงได้รับแรงบันดาลใจ และนับถือท่านเป็นครู สอง. สายการสร้างพระเครื่อง พระสมเด็จสกุลวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม วัดเกตชัยโย ถือเป็นสายตรงที่สืบต่อจากสมเด็จโต โดยพระสมเด็จที่พบในวัดเหล่านี้ ล้วนมีรูปแบบใกล้เคียงกัน และศรัทธาว่าได้รับการปลุกเสกในสายบารมีท่าน ศิษย์สืบวิชาผงวิเศษ เรื่องเล่าหลายสายระบุว่า สมเด็จโตได้ถ่ายทอดการลบผงวิเศษห้าประการให้แก่ศิษย์บางรูป เช่นผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงทรีนิสิงห์ และผงพุทธคุณ ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างพระเครื่องในสมัยต่อมา สาม. ศรัทธาที่ส่งต่อรุ่นลูกศิษย์ แม้จะไม่มีการตั้งสำนักอย่างเป็นทางการ แต่ชื่อเสียงของสมเด็จโตได้สร้างเครือข่ายศรัทธาอย่างกว้างขวาง พระเกจิยุครัตนโกสินทร์ตอนกลางตอนปลายหลายรูป ต่างถือท่านเป็นครูใหญ่ทั้งทางธรรมและทางพระเครื่อง ชาวบ้านที่ได้รับพระสมเด็จไป ต่างบูชาสืบต่อให้ลูกหลานทำให้เกิดการสืบศรัทธาแม้จะไม่ใช่ทางสายเลือด หรือสายวัดโดยตรง สี่. ความสำคัญต่อพระสงฆ์รุ่นหลัง สมเด็จโตถือเป็นต้นแบบพระนักพัฒนา นักสร้าง นักสอน ศิษยานุศิษย์รุ่นหลัง เช่น พระเถระสายวัดระฆังและวัดอินทรวิหาร ต่างยึดแนวทางธรรมะง่ายๆ เข้าใจเร็ว ในการเทศสอนประชาชน หลายท่านยังยึดแนวทาง สร้างพระเพื่อศรัทธาไม่ใช่เพื่อการค้า ตามแบบที่สมเด็จโตวางไว้ สรุป ศิษยานุศิษย์ของสมเด็จโตอาจจะไม่เป็นที่จารึกอย่างชัดเจนเหมือนพระอาจารย์สายวิชาอื่น แต่ด้วยบารมีและผลงานของท่านทำให้พระเกจิและชาวบ้าน ทั้งรุ่นหลังต่างนับถือเป็นลูกศิษย์โดยปริยาย การสืบต่อไม่ได้จำกัดแค่คนใกล้ชิด หากแต่ขยายเป็นเครือข่ายศรัทธาทั่วแผ่นดิน
บั้นปลายชีวิตและมรณภาพ หนึ่ง. ช่วงบั้นปลายชีวิต ในช่วงหลังอายุ แปดสิบ ปี สมเด็จโตยังคงจำพรรษาอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตาราม และออกโปรดญาติโยมตามวัดต่างๆ บ้างเป็นครั้งคราว แต่สุขภาพเริ่มโรยราเพราะอายุมากขึ้น ท่านยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่สะสมสิ่งของ เวลาพบโยมผู้ศรัทธามาขอคำสอน ท่านมักให้คติธรรมสั้นๆ แต่กินใจ เช่น ชีวิตเหมือนน้ำค้างเช้า แดดออกก็ละลาย จงเร่งทำดีอย่าประมาท สอง. โครงการสร้างพระพุทธรูปใหญ่ ก่อนมรณภาพ ท่านได้ริเริ่มโครงการสร้างพระศรีอริยเมตไตร หรือหลวงพ่อโตยืน ที่วัดอินทรวิหาร เดิมชื่อวัดบางขุนพรหมใน สูงกว่า สามสิบ เมตร สมเด็จโตตั้งใจให้เป็นพระพุทธรูปประดิษฐานกลางพระนคร เพื่อเป็นที่พึ่งพิงทางใจแก่พุทธศาสนิกชน แต่เพราะขนาดใหญ่มากและทุนทรัพย์จำกัด งานก่อสร้างจึงล่าช้า หลังท่านมรณภาพ พระยืนองค์นี้จึงยังสร้างไม่เสร็จ จนกระทั่งแล้วเสร็จในรัชกาลที่ เจ็ด พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สาม การมรณภาพ สมเด็จโตมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ตรงกับวันเสาร์ แรมสองค่ำเดือนแปด ปีวอก สิริอายุได้ แปดสิบสี่ ปี พรรษา หกสิบสี่ ท่านละสังขารอย่างสงบที่วัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งเป็นวัดที่ท่านครองตำแหน่งเจ้าอาวาสยาวนาน สี่ งานพระศพและการสักการะ งานพระศพจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ เพราะท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่ทั้งราชสำนักและประชาชนเคารพยิ่ง ชาวบ้านจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบสรีระของท่านแน่นขนาด ต่อมามีการจัดสร้างพระเจดีย์และอนุสาวรีย์ผานหลายแห่ง เพื่อรำลึกถึงบารมีของท่านเช่น ที่วัดระฆัง วัดไชโย และวัดอินทรวิหาร ห้า มรดกที่ท่านทิ้งไว้ ทางรูปธรรม พระพุทธรูปใหญ่ พระสมเด็จ และวัดที่ท่านบูรณะ ทางนามธรรม คำสอนอันเข้าใจง่าย บทสวดคาถาชินบัญชร และปริศนาธรรมที่สืบทอดต่อกัน ทางศรัทธา ชื่อของสมเด็จโต กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา ความศักดิ์สิทธิ์ และพระสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดรูปหนึ่งของแผ่นดิน
เกร็ดเรื่องเล่าหลังมรณภาพ หนึ่ง นิมิตมงคลและการเล่าขาน หลังจากสมเด็จโตมรณภาพ พศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ชาวบ้านจำนวนมากเล่ากันว่าได้เห็นนิมิตหรือสิ่งอัศจรรย์ เช่น แสงสว่างเหนือวัดระฆัง บางคนเล่าว่าเห็นแสงคล้ายดวงไฟสุกสว่าง เหนือเจดีย์และพระอุโบสถเป็นลางบอกว่าท่านละสังขารด้วยบารมีธรรม กลิ่นหอมอบอวล ระหว่างพิธีพระศพ ชาวบ้านบางกลุ่มเชื่อว่ามีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้โชยมาจากสรีระของท่าน สอง พระสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ หลังมรณภาพมีเรื่องเล่าว่าผู้ครอบครองพระสมเด็จที่ท่านสร้างไว้ได้ประสบพุทธคุณอย่างน่าอัศจรรย์ เช่น รอดพ้นภัยจากอุบัติเหตุร้ายแรง มีโชคลาภโดยไม่คาดคิด ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ในหน้าที่การงาน เรื่องเหล่านี้ยิ่งทำให้พระสมเด็จวัดระฆัง กลายเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องที่คนไทยใฝ่หามากที่สุด สาม ตำนานที่แพร่หลาย เรื่องศพไม่เน่าเปื่อย บางตำนานเล่าว่าสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยตามกาลเวลา แม้เวลาผ่านไปหลายวันก่อนทำพิธีพระศพ เรื่องปรากฏกายในนิมิต มีศิษย์บางรูปและชาวบ้านเล่าว่าได้พบเห็นท่านมาปรากฏในความฝันหรือนิมิตเพื่อบอกธรรมะหรือคอยช่วยเหลือ เรื่องปกปักรักษา ผู้ศรัทธาในหลายพื้นที่เชื่อว่าวิญญาณของสมเด็จโตยังคงปกป้องคุ้มครองผู้ที่บูชาและระลึกถึงท่านด้วยใจบริสุทธิ์ สี่ การบูชาและการสร้างอนุสรณ์ หลังท่านละสังขาร วัดหลายแห่งได้สร้างอนุสรณ์เพื่อรำลึก เช่น วัดระฆังโฆสิตาราม เจดีย์และรูปหล่อสมเด็จโต เป็นศูนย์รวมศรัทธา วัดอินทรวิหาร พระยืนหลวงพ่อโตที่ท่านริเริ่มสร้าง ยิ่งกลายเป็นอนุสรณ์บารมีของท่าน วัดชัยโยวรวิหาร หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ยังเป็นที่เคารพและแสดงถึงศรัทธาของชาวอ่างทอง ห้า ความเชื่อที่ตกทอด เกร็ดเรื่องเล่าหลังมรณภาพของสมเด็จโตมิได้เป็นเพียงตำนานลึกลับ แต่สะท้อนว่า ประชาชนยังผูกพันกับท่านแม้ร่างกายจะล่วงลับไปแล้ว ผู้ศรัทธาเชื่อว่าการสวดคาถาชินบัญชร และการระลึกถึงท่านจะได้รับการคุ้มครอง คติความเชื่อนี้ทำให้สมเด็จโตไม่เพียงแต่เป็นพระเกจิในประวัติศาสตร์ แต่เป็นพระเถระอมตะในความทรงจำของพุทธศาสนิกชนไทย สรุป เรื่องเล่าและนิมิตหลังมรณภาพของสมเด็จโต คือภาพสะท้อนศรัทธาลึกซึ้งที่คนไทยมีต่อท่าน แม้จะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็กลายเป็นพลังศรัทธาที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน